มาหรอสวัสดีค่ะ มาขอกับสาวดาค่ะวันนี้ได้เมนูออมไก่แล้วก็ทอดหนังไก่กระเทียมค่ะ ทอดหนังคอไก่กระเทียมอุ้ยมาเบิ่งไก่มาเบิ่งไก่ๆด้วยค่ะ ทอด หนังคอไก่ นี่กินกับตำบักถั่วปีค่ะกำลังเหลืองนะคะ ทอดหนังคอไก่กระเทียมอุ้ยเป็นตาแซ่บค่ะ กับออมไก่นะคะ ออมไก่เราจะนี่เราใส่ไก่กับข้าวคั่วลงไปละค่ะออมไก่ใส่ผักนะคะผักบ้านๆเท่านี้แหละค่ะดอกแคกับผักกาดผักรวมๆค่ะ ออมไก่ใส่ผักรวมโอเคค่ะ มาเบิ่งกันนะคะ ตอนนี้ ไก่เฮาก็เริ่มเปื่อยแล้วล่ะค่ะจากนั้นเราจะเอาผักลงไปนะคะ เราจะมาดู signature ของเราค่ะ ทอดหนังไก่ค่ะ ทอดหนังไก่นี่อุ้ยทอดบ่ต้องกรอบแห้งนะคะ แบบพอดีพอดีค่ะ กรอบนอกนุ่มในนิดๆกินกับตำถั่วปีค่ะ กินกับตำบักถั่วปีใส่กับปูดองนะคะพี่น้องอู้แซ่บค่ะกำลังเหลืองค่ะกำลังจะได้ที่แล้วก็สิทอดคนๆๆไปแบบนี้ค่ะ คนๆดูๆค่ะมันจังสิบ่ไหม้ ทอดหนังข้อไก่ ก็ทอดโดนเติบอยู่ได้ค่ะก็จะสุกทอดไฟอ่อนๆค่ะ หนังคอไก่ ใส่กับทุบกระเทียมใส่ได้หลายมันจังหอมค่ะพี่น้อง เราจะเอาผักลงนะคะเดือดได้ที่แล้ว เราจะเอาผักรวมเราลงเลยค่ะ ผักรวมๆค่ะ ดอกแค ผักกาด ใส่ลงไปค่ะ ออมเปื่อยๆผักเปื่อยๆค่ะตัวๆใส่กัน ที่แรกว่าสิออมใส่ปลาค่ะไปเบิ่งเปิดเบิ่งโอ่งแล้วปลาเบิดบ่มีปลา ก็เลยได้ออมใส่ไก่ ออมใส่ไก่ก็แซ่บคือกันค่ะพี่น้องมาเบิ่งไก่ๆกับผักเราเต็มหม้อเลย อุ้ย คนเล่โคเล่ใส่กันนะคะ ตัวใส่ผักคุณตูลงไปค่ะโอ้แซ่บคักบาดนี้ ว้าว นี่ค่ะอุ้ย ผักเน้นๆเลยค่ะ ออมไก่จักใส่ละตอนไก่ผมอุ้ย ว้าว น่ากินมากเลยค่ะ แป๊บหนึ่งก็สุกค่ะออมบ่ออมบ่โดนค่ะผักเฮาก็สิเปื่อย ว้าวอันนี้เฮาก็สิเหลืองแล้วนะคะ เหลืองน่ากินมากค่ะ กระเทียมเน้นๆเลยค่ะว้าว เสร็จเรียบร้อยค่ะ เบิ่งกินค่ะ ทอดหนังไก่เฮาเหลืองกรอบ นุ่มกรอบนอกนุ่มใน เป็นตาแซ่บค่ะ เป็นตาแซ่บ กินกับตำบักถั่วนะคะ อุ้ย หอมกระเทียมนะคะ ว้าว อ่อมเฮากะใกล้สุกพอดีเลยค่ะ กำลังตัวๆ เลยค่ะ ตัวใกล้สิสุกแล้วค่ะ อุ้ย ตัวมากเลยนะคะ ว้าว เรียบร้อยค่ะ ไปทานกันค่ะ